ไฮไลท์ก็จะมันจะเป็นของสดนะครับ ก็คือของสดเนี่ยเราก็มาจากทะเลทางสัตหีบอะครับ ก็จะมีพวกหอยสัง มีทั้งหมึกโอยวาย มีทั้งปลาเก๋าซาซิมิ แต่มันจะเป็น season ที่แบบว่า ถ้าเกิดสมมุติรถเขาวิ่ง มาลงช่วงประมาณน่าจะพุธพฤหัสศุกร์อะครับ เพราะคนเยอะสุดก็จะมีให้ลูกค้าทานแบบสดๆเลยกลางเมืองนะครับ ประมาณ
สไตล์การแต่งร้านของเรานี่ เป็นยังไง
ก็คือ สไตล์การแต่งร้านของทาง ร้าน GonGin เนี่ย ผมจะทำเป็น feeling แบบว่า หมู่บ้านที่อยู่ริมทะเลครับ แล้วก็จะมีสไตล์เหมือนกับว่า คือเวลาผมไปเที่ยวมันจะมีอาจุม่าครับเขาเรียกอาจุม่าก็คือแบบว่าเป็นป้าคนหนึ่งที่อยู่แบบอยู่ในร้านคนเดียว แต่ว่าแบบเขาขายแบบอาหารนี่มีทุกอย่างเลย จะกินอะไรต้มซุปหอยจะกิน ตีนไก่ผัดพริก หรือว่าจะเป็นหมูโคชูจังมีหมด ผมก็เลยแบบว่าเอา concept เนี้ยมา เป็นบาร์ญี่ปุ่นซาซิมิก็มีก็เป็นบาร์ญี่ปุ่น แล้วก็แบบขายอาหารทุกอย่างสำหรับคนที่ กินอาหารกับแกล้มกินโซจูกินเบียร์ครับ ประมาณนี้
และเชฟเราพ่อครัวแม่ครัว
คือเชฟเนี่ยก็มาจากหลายทิศหลายทางมากก็ มีทั้งแบบว่าเชฟที่ของคนเกาหลีด้วย แล้วก็มีเชฟที่มาจากร้านอาหารจีนด้วย ก็มาช่วยคิดสูตรกันนะครับ ว่าแบบเอาแบบไหนดี มันก็เลยกลายเป็นอาหารแบบหลากหลาย
แล้วถ้าเมนูเด่นที่แบบเฉพาะของทางร้านเลยที่ว่า
ประมาณนี้ ก็เมนูเด่นก็คือน่าจะดีที่สุดก็คืออาหารเกาหลีเนี่ยครับ เพราะว่า อย่าง จางจังเมียง หรือว่าจะเป็น ข้าวผัดกิมจิ หรือว่าจะเป็น หมูสามชั้นซัมจัง แล้วก็มีไก่ซัมจังที่แบบว่าที่ได้กินแล้วใช่ไหมครับ ที่เป็นหมูเหมือนกับอันนั้นเราก็เอารสชาติ ของเกาหลีด้วยเอาของไทยมาผสมมันจะคล้ายๆหมูปิ้ง แต่มีความเผ็ด เอามาบวกกับกินกับผักกับเครื่องเคียงนะครับ ไอตัวนี้ลูกค้าสั่งกันทุกโต๊ะเลยครับ หมูสามชั้นซัมจัง แล้วก็ไก่ผัดพริกขี้หนู
คือรสชาติของเรามันจะเป็น original หรือว่าเรามา
มี adapt ด้วยครับ บางอย่างถ้าเกิดเป็น original ก็จะมีก็ซุปกิมจิแล้วก็ original อย่างไอ จางจังเมียนที่เป็นเหมือนกับไอ้ดำๆครับ ที่กินกับมัมหมี่ซอสดำนั่นนะฮะก็คือแบบต้นตำรับจากเกาหลีเลยครับ
เป้าหมายกลุ่มเป้าหมายลูกค้า
กลุ่มเป้าหมายลูกค้าก็เป็นกลุ่มคนทำงานครับเพราะเราอยู่ใต้ตึกคนทำงานก็
Office building
ใช่เป็น office building อยู่ข้างบนแล้วก็เป็นแนว hangout แล้วก็ราคาจับต้องได้ราคาเริ่มต้น100เป็นกับแกล้มหลายๆอย่างอะไรเงี้ยคนอยากจะกินเกาหลีบ้างใครอยากกินไทยบ้างอยากกินจีนบ้าง ก็สามารถมานั่งทานในร้านเราได้หมดเลยครับ
เห็นมีลูกค้าต่างชาติ
ใช่ต่างชาติเขาก็งงๆนิดนึงแต่ก็ไม่งงเขาก็แบบส่วนมากจะเป็นเกาหลี ก็มากินอาหารเกาหลีแต่เขาบอกเอ้ยนี่มันอาหารอะไรไม่ใช่อาหารเกาหลีนี่ เขาก็สั่งก็แปลกดีอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเขาก็แบบรู้สึกแบบว่ามันหลากหลายดีมันไม่จำเจดีครับเพราะตอนแรกไม่อยากจะแบบเจาะกลุ่ม คนที่กินอาหารเกาหลีเลยเพราะว่า บางทีแบบผมไปกินอาหารเกาหลีแล้วผมรู้สึกว่าแบบ มันก็บางทีมันก็มีเลี่ยนบ้างแล้วก็แบบรู้สึกว่าเผ็ดเผ็ดเผ็ดแบบเหมือนกับว่าไร้เหตุผลน่ะมันก็แบบก็มีบ้างเนี่ยผมก็เลยแบบเอาทั้งเปรี้ยวทั้งเผ็ดทั้งเค็มคือแบบรสครบรส
ก็คือของเราก็เอามาประยุกต์
ใช่เอามาประยุกต์ด้วยใช่ครับ
มากขึ้น
ครับ เปิดตั้งแต่10 โมงเช้ายัน5 ทุ่มครับ แต่ต่อได้ครับบวกถึงเที่ยงคืนตี 1ได้ถ้าเกิดลูกค้าอยู่เราก็อยู่ด้วย ครับ ก็จะเป็นแนว feel แบบว่าบ้านเพื่อน ถ้าเกิดสมมติลูกค้าแบบว่า ติดลมอะไรเงี้ยเราก็ อยู่ด้วยกันแล้วก็เขาก็เปิดต่อให้ได้
เป็นร้านแบบ hangout แล้วมันจะมีดนตรีหรือมีอะไรไหมคะ
มีครับ
สุก
โดยเฉพาะพุธพฤหัสศุกร์เราจะมีดนตรีเริ่มตั้งแต่ทุ่ม 1ยัน4 ทุ่มครับ
แนวไหน
แนว folk song เนี่ยครับ folk song
ตีสด
ดนตรีสดเลยครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาส่งรูป
รูปไง
ดนตรีให้ค่ะ
จริงๆพรุ่งนี้ถึงจะมี
นิดหน่อย
ไฮไลท์เครื่องดื่มนิดนึงที่นี่มีอะไรเป็น
เออ
signature ของที่ร้าน
ที่นี่ก็
นอกจากเครื่องดื่มผู้ใหญ่
เครื่องดื่มผู้ใหญ่ได้ใช่ไหมพูดได้ใช่ไหม
เครื่องดื่มผู้ใหญ่
ก็มีโซจูเนี่ยเราคิดเลยราคาแบบขวดละ200ครบทุกรสคือขายผมว่าผมขายถูกที่สุดแล้วปกติถ้าเกิดร้านข้างนอกก็จะมา250 280ถึง300แต่ของผมนี่ก็คือตีเหมารวมเลยจะกินรสไหนรสองุ่นหรือจะอะไรก็ผมก็ตี200แล้วก็ที่นี่ก็จะมีเด่นก็คือสโนวี่สดสโนวี่เนี่ยของเราจะเป็นแบบใส่ปิงซูให้ลูกค้าด้วยเป็น on top ที่เป็นหิมะครับ
มันนั่นคือเป็นน้ำแข็ง
ใช่สโนวี่ใช่ครับสโนวี่ปิงซู ข้างล่างเป็นเบียร์แล้วก็มีฟองแล้วก็มีน้ำแข็ง on top เป็นแก้วแช่
เราเลือกรสชาติเบียร์ได้ไหม
รสชาติเบียร์ตอนนี้เราทำคือมีสองอย่างก็คือตอนนี้โซโนวี่อ่ะโซโนวี่เขาจะมี Weizen กับ rosé ใช่ไหมครับ rosé เนี่ยผมได้ ร้านผมได้ติด ร้านที่2ของประเทศนะครับเพราะว่าช่วงนี้สโนวี่เขาเพิ่งที่จะ มาทำเป็น rosé เขาไม่ได้ทำเป็นแต่ก่อนเขาทำ Weizen อย่างเดียวแล้ว rosé เพิ่งทำตลาดเขาจะทำเขาก็เลยมาติดตั้งให้ผม เพราะว่าที่นี่เจาะจงก็คือกินแต่สโนวี่ครับ บางคนโซนกินสโนวี่เยอะ
อันนี้ถือว่าเป็น signature ของร้านเราเลย
signature ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เมนูที่ต้องสั่ง เมื่อมาที่นี่
เมนูที่ต้องสั่ง
ถ้ามานี่ต้องกินอะไร
ที่ใครมาแล้วจะสั่งกันมากที่สุดคือเมนู
ก็หมูสามชั้นซัมจาง
ที่มีผักห่อ
ที่ผักที่เป็นหมูสามชั้นที่คุณ พี่ๆกินกันนะครับ
โอเค
ครับผม
แล้วก็ไก่
มีกระเทียม
พริกขี้หนูเหมือนกัน
ครับ
อ๋อ
อันนั้นอะห่อลูกค้าจะสั่งเยอะแล้วก็ซุปกิมจิแล้วก็เส้นจาจังเมียงที่เป็นหมี่ดำครับ อันนี้จะสั่งกันเกือบทุกโต๊ะ
อ๋อ
แต่บางตอนนี้ไม่ติดหรอก
ไก่บอนชอนก็มีลูกค้าบางคนก็ชอบแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่ารสชาติบางทีก็มีคนชอบบ้างไม่ชอบบ้างแล้วแต่เพราะว่าซอสเรามันไม่ค่อยเหมือนบอนชอนแต่เป็นซอสเอกลักษณ์ของร้านเราแต่ไม่รู้พวกพี่กินเป็นไงผมไม่รู้ใช้ได้ไหม
อร่อยครับ
ใช้ได้ใช่ไหมแต่ความกรอบเหมือนกัน
อ่าฮะ
ความกรอบเหมือนกัน
ไม่งั้นเราไม่เรียกว่าไก่บอนชอน
เราควรจะเขียนไหมเราควรจะเขียน
เราเรียกว่าไก่ที่เรียกว่าไก่ซอสเผ็ด
ไก่ซอสเผ็ด GonGin แล้วกัน
ไก่ซอสเผ็ด GonGin
แล้วซอสตัวนี้เราก็ตีเองเราพยายาม ตีให้มันแบบเหมือนที่สุดอะ เหมือนที่สุด
ได้ผมได้หัวข้อแล้ว
ร้านเรานี่มี
feel ร้านเหล้า
โซน outdoor กับ indoor
ครับใช่ครับ
มีประมาณกี่
ที่นี่ถ้าเกิดรวมๆเบ็ดเสร็จน่าจะเกิดประมาณ 80-90 ที่นั่ง เพราะว่าเรามี add-on เวลาลูกค้าไม่พอเราก็เสริมโต๊ะอยู่ข้างหลังเต็มเลยก็จะเสริมออกไปอีก ถ้าเกิดวันพุธพฤหัสศุกร์ก็ full house ครับเต็มหมด
อ๋อ
มีเดลิเวอรี่ด้วย
มี Delivery ด้วยครับ
ทั้งวัน
ครับทั้งวันครับ
ลูกค้าสามารถสั่ง
สามารถสั่งได้ทั้งหมดเลย
มีวันหยุดไหมครับ
วันหยุดไม่มีครับ
เปิดทุกวัน
เปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยครับ
วันอาทิตย์ตั้งแต่ห้างเปิดจนถึง
ตั้งแต่ห้างปิดเราก็เปิดอยู่ก็ประมาณ <laughs> 5 ทุ่มเที่ยงคืนแล้วแต่ถ้าเกิดลูกค้าเยอะก็เปิดถึงเที่ยงคืนบวกๆแต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าน้อยก็ 5 ทุ่มครึ่งก็ปิดแล้ว
แล้วช่วงนี้สถานการณ์ช่วงนี้ นักท่องเที่ยวไอ้ลูกค้าหรือว่าอะไร
ช่วงนี้ก็ฝนตกช่วงนี้ก็โอเคครับก็อาจจะโลหน่อยเพราะฝนตกแต่ว่าผมว่าเนี่ยก่อนหน้านี้ที่ยังไม่ค่อยหน้าฝนก็คนเยอะ
แต่ feedback ดี คนรู้จักเรา
feedback โอเคตอน
จากไหนยังไง
ก็คือจาก ร้านข้างบนด้วย ร้าน Oyster Bay ที่เป็นสาขาแรกที่เป็นอิซากายะญี่ปุ่น แล้วเขาก็บางทีอยู่ที่นี่เขาก็กินเสร็จแล้วเขาก็อาจจะกิน Oyster Bay เกือบทุกวันเขาก็เบื่อเขาลงมากิน GonGin แต่ผมว่าคนละบรรยากาศ คนละบรรยากาศ
ช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นอะไรบ้าง
ช่วงนี้มีโปรโมชั่นแต่เบียร์ครับ ทำไงจะพูดยังไงวะเนี่ย
ก็คือผู้ใหญ่
พูดได้เนาะ
พูดได้ไม่เป็นไร
เครื่องดื่มผู้ใหญ่ครับ
แค่ไม่เอารูปไปแปะแค่นั้น
โอเคเครื่องดื่มผู้ใหญ่ก็คือสั่งแก้วใหญ่2แก้วแถมแก้วเล็ก GonGin แก้วหนึ่งครับ
อุ้ยคุ้มเนาะ
ถ้าเกิดสั่งทาว หนึ่งก็จะแถม3แก้ว
ครับ
ก็ถือว่าแบบว่าก็ถือว่าถูก
แล้วอนาคตเราจะมีเมนูใหม่ๆ
ตอนนี้ก็พยายาม กำลังเพิ่มอยู่ครับเพิ่มให้มันได้เยอะที่สุด
เห็นบอกตอนนี้50กว่า
ครับตอนนี้ก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆ50กว่าเมนู50 60เมนูได้60 70เมนูได้มาเนี้ย70เมนูมา70อาทิ70อย่าง
70 เมนู
เราคิดว่าร้านเรามีจุดเด่นหรือแตกต่างจากร้านอื่น
ผมว่าน่าจะเป็น feel จุดเด่นนะครับ ก็ส่วนมากก็ จะเป็นลูกค้าที่แบบว่าเข้ามากินแล้วเราก็ดูแลเองด้วยหนึ่งแล้วก็ บางทีเราก็อาจจะมีแบบว่า ลูกค้าเมาไม่ได้สั่งอาหารเราแล้วเราก็ยังมี service ที่แบบว่าเหมือนกับเพื่อนเนี่ยครับให้ลูกค้ากินต่อด้วยครับ
แต่ตะเกียคุณอะอารมณ์เย็น
ครับ
ถ้าเป็นร้านพี่นะพี่หิ้วเขาออก
ครับ ครับ
เขาโมโหอะ
เอาโมโห ก็จะมีข้าวเกรียบมีอะไร service ให้ลูกค้าถ้าเกิดอย่างนั้น เวลาลูกค้าแบบว่าไม่ได้สั่งอาหารแล้ว hang out กันถึงดึกแล้วก็ไม่รู้เขาอิ่มกันหมดแล้วก็อาจจะมี service เล็กๆน้อยๆให้ลูกค้าทานด้วย
อีกจุดหนึ่งที่ลูกค้าติดเพราะว่าเหมือนเข้ามาก็คือทั้งอาหารเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นได้ด้วยอย่างนี้
ใช่ครับ ก็ส่วนมากลูกค้าที่มาที่นี่ไม่ค่อยอาจจะเรื่องมากเท่าไหร่เพราะว่าเราก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นเหมือนกับว่า อาหารไม่แพงด้วยเนาะอย่างหนึ่งแล้วก็อย่างที่สอง ที่นี่อะไรก็ได้แบบ feeling อะไรก็ได้ครับ ก็แบบว่าแบบเป็น feel แบบบ้านเพื่อนมากกว่า ตอนกลางคืนนี้ก็เปิดเพลงกัน ใครอยากฟังเพลงอะไรก็ iPad มากดกันเดินกดกัน
เพราะอย่างในห้องนี้เราก็สามารถจัดปาร์ตี้เล็กๆได้
จัดได้ครับส่วนมากก็จะมีคนมาเลี้ยงบริษัทบ่อยแบบปิดร้านเลี้ยงบริษัทเพราะร้านมันเล็ก
ให้ฝากร้านหน่อยดีกว่า
ฝากร้านนะครับ
จะได้ฝากร้าน
ก็อยากจะฝากร้าน GonGin ไว้ก็เป็นผลงานหนึ่งของร้าน Oyster Bay นะครับก็จะเป็นอิซากายะที่แบบว่าผมจะทำตรงเนี้ยให้มันแบบ เป็นแลนด์มาร์คที่แบบว่า True Digital Park ตอนนี้เขาทำเป็นแลนด์มาร์คแล้วเราก็อยากจะให้แบบว่าตรงเนี้ยเป็นจุด hang out ที่แบบว่าลูกค้าอยากให้มา hang out ได้หลายๆประเทศก็คือเช่นไปเช็คอิน ญี่ปุ่นแล้วก็มาเช็คอินเกาหลีตอนนี้ก็เนี่ยสิ้นปีนี้ผมก็จะทำอีกร้านนึงก็คือเป็นร้านอาหารจีน สไตล์อิซากายะเหมือนกัน
จะตามพวกเราไหม
ตามก็ได้ครับตามมาเลยเป็นไงตามอยู่แล้วครับ
โอเค ไม่ใช่ว่าตามก็ได้ต้องตาม
ก็ได้ต้องตามเลยครับ เป็นแนวอิซากายะ ครับตามครับ
ชอบแนวนี้เนาะชอบแนว
ผมเป็นคนกินแล้วผมเป็นคน hang out แล้วเป็นคนสบายๆผมไม่ชอบแบบร้านอาหารที่แบบซีเรียสเวลาไปนั่งกินแล้วแบบ ซีเรียสนะครับ ผมก็เลยอยากจะทำตรงนี้ให้เป็น hang out แล้วก็อาหารก็พอถูกปาก
เป็นสไตล์ที่เรา
ส่วนมากอาหารพวกอาหารที่มาจากร้าน GonGin เดี๋ยวผมมาพูดอาหารที่มาจากร้าน GonGin กับออยเซอร์เบย์ส่วนมากอ่ะ ก็อาจจะไม่ได้มาจากผมคนเดียวด้วยก็มาจากลูกน้อง ที่มาแต่ละที่แล้วเขาก็เคยทำแล้วเขาว่าอร่อยเราก็ให้เขาทำแล้วเราก็เอาลงเมนู ทุกคนมันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับว่าเป็นส่วนหนึ่งของเมนูด้วยครับ อีกคนนึงมาจากร้านฝรั่งก็เอาเบอร์เกอร์มาอีกคนนึงมาจากฮั่วเต็งฮงก็เอา หมูผัดพริกเกลือมาอะไรอย่างเงี้ยคนมาจากบอนชอนก็ ประมาณนี้แต่ไม่ต้องเขียนผมบอกให้เลย
ได้เข้าใจ
มันก็เลยแบบมันเลยหลายอย่างเลย
ตอนนี้มีเชฟทั้งหมดกี่คน
ตอนนี้อะครับมีทั้งหมด รวมในร้านทั้งหมดนะครับก็10 คนครับ10 คนรวมหน้าร้านด้วยใช่ครับ
ร้านเดียว ร้านเดียว
ร้านเดียว10 คน
เราต้องแยกนะว่าคนไม่ใช่คนเกาหลี
ไม่ทุกคนต้องเรียนรู้ทั้งหมดทุกคนมาแต่ละทิศแต่ละทางต้องเรียนรู้เพราะเราก็จะบอกลูกน้องว่าการเรียนรู้ทุกอย่างมันก็จะเป็นผลดีกับเขาเขาจะได้มีประสบการณ์ผมก็เปิดรับทุกอย่างให้เขาทำกันเองให้ดูแลกันเอง ปีหนึ่งแล้วครับประมาณตั้งแต่พฤษภา ผลตอบรับ ก็ได้อยู่ครับพอได้ ก็ไม่ถึง ก็นิดนึงนะประมาณสัก70-80เพราะว่ามันยังเหมือนยังบิวยังไม่สุดนะครับ ก็เลยต้องให้พวกพี่ๆมาช่วย
ก็เรียบร้อย
อยากพูดเองนะคะ
ครับ
แต่ต้องตอบมาอีกนะ
เดี๋ยวผมตอบให้ครับ
เบียร์ใครอ่ะ เบียร์ลุงเหรอ
ฮะ
อันนี้เป็นสโนว์
เมื่อกี้เนี่ย
สายที่ไหนเก็บ